ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไลฟ์สาระของเรานะคะ ก็นำความรู้ดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube นะคะ ตัว YouTube นะคะ เมื่อเราทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอต่างๆลงไปนะคะ แล้ว เกิดอยากที่จะตั้งค่ากำหนดเวลาเผยแพร่ใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราทำคลิปไว้หลายๆคลิปใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะให้คลิปค่อยๆทยอยเผยแพร่นะคะ หรือว่าเราอาจจะแบบมีธุระติดธุระแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะเผยแพร่นะคะ เราก็สามารถที่จะตั้งเวลากำหนดเวลาการเผยแพร่ของตัวคลิปวิดีโอได้นะคะ หลังจากที่เราทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงไปแล้วนะคะ วิธีการทำหรือว่าวิธีการตั้งค่าการเผยแพร่วิดีโอนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะอ่าอันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอ แล้วก็ใส่รายละเอียดต่างๆของตัวคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ก็ให้เลือกในส่วนของสาธารณะนะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะปรากฏเป็น list ขึ้นมานะคะ ดูในส่วนของกำหนดเวลาไว้นะคะปึ๊บ เมื่อเราคลิกกำหนดเวลาไว้ เขาก็จะเด้งเป็นมีในส่วนของวันเดือนปีนะคะ เป็นช่องเดียวกันสมมติเราเลือกอวันที่วันที่สิบหกนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของเวลานะคะ ก็จะมีเป็นเวลาให้เลือกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะตั้งเวลาให้เผยแพร่ตอนกี่โมงนะคะเอาสมมติเป็นตอนเที่ยงวันนะคะ ก็สามารถเลือกเขตของเวลาได้อีกนะคะ อันนี้เราก็จะตั้งเป็นเวลาของประเทศไทยนะคะ เราก็จะไม่ตั้งค่าในส่วนนี้นะคะ เราก็จะเลือกแค่วันที่กับเวลาเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะง่ายๆ วิธีการกำหนดเวลาเผยแพร่ของวิดีโอใน YouTube นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามถ้าเกิดไม่อยากพลาดสาระดีๆจากไลฟ์สาระ Channel ของเรานะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ความต้องการของคุณมาได้นะคะ ถ้าเกิดเรามีความรู้มากพอนะคะ เราก็จะนำความรู้นั้นมาอัดเป็นวิดีโอ แล้วก็นำมาแบ่งปันกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ